น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งเสื่อมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน
กราบสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกท่านที่ติดตามรับชมทางช่อง Kheadbukaesharelaveroiy นะครับ วันนี้แม่ครูมาอยู่ที่ วัดโพชุมพัฒนารามนะครับ สุมเส้า อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ
เนี่ยใต้บางนี้เด้อ
พระพระอาจารย์ก็ที่ไว้ไว้ทั้งนี้ละ
แม่ครู่บังไว้เนาะค่ะ
แม่แม่ครู่แม่ครู่ยับจักหน่อยนะ
โอ้ยบัดเดียวเอาโอ้ไปเรียนแต่เจ็ดศูนย์
จะเย็ดเอง โอเคอ่า
แล้วมันเรียนแต่เจ็ดศูนย์เนี่ย
เออเอา
วันนี้มาเจ็ดศูนย์
งวดที่มักเจ็ดศูนย์
ค่ะเจ็ดศูนย์หกศูนย์
อืม โอ้เจ็ดศูนย์หกศูนย์นะครับที่แม่ครู่เพิ่นมักเป็นตรงทะเบียนรถพอดี
แต่ว่ามาเจ็ดศูนย์หกศูนย์แต่ว่าบ่มักหกศูนย์ กับเจ็ดศูนย์
ครับผม
ศูนย์แต่ว่าแม่ครู่ไปเมาหกศูนย์เรียบร้อยเมื่อวานตัวเดียวเอาตัวเดียว
เหมาเดียวของวัน ตัวเดียว
หกศูนย์ศูนย์หก
<laughs> อ่าส่งส่งกันมานะบัดนี้
แต่ว่าเจ็ดศูนย์ก็มักอยู่แต่เสียวอยู่
ครับ ครับผม
เอาดูชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วค่ะ
ชมบรรยากาศนะครับผู้สร้าง
ป้าสูงคือสูงค่ะสูงเนี่ย
โอ้ผมครับเห็นสร้างบ่ครับสูงเลยผมให้ยิ้มซุ่มให้เบิ่ง
นี่แหละเพิ่นมาเทปูนเนาะ บ่ธรรมดาความสูง
พระธาตุเจดีย์ใหญ่นะครับ
หนึ่งสี่
อืมเมาทั้งวันเลยครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ครับ
เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เยี่ยม
โอ้
นี่ก็แม่นได้
โอ้นี่ก็แม่น
นี่ละติดตัวนี่ละเนี่ย
เก้าเจ็ดเก้าศูนย์อ่า
เออเอาบางนี้ละเอาบางมันได้แล้วเนี่ย
ครับ อืม
เก้า เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเก้าศูนย์
ครับ
สิทำงานกับบอกแล้วสิได้ลบ นี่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 ทิมบ่ได้เด้อนี่ทิมบ่ได้
ครับ ครับแม่ผู้ว่าทิมบ่ได้ว่าซั่นว่า
เพราะว่าผู้ว่าคันผู้ใด
พิจารณาดูนะครับ
มีกะเจ็ดร้อยหกสิบ
ครับ
คันผู้ใดมีหน่อยกะเก้าสิบก็ได้
โอ
เนี่ยเก้าสิบก็ได้หกสิ้บก็ได้นะทายมันนะ
ครับผมอ่า
เจ็ดเก้าศูนย์อ่ะแม่นหมดเยี่ยมเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์โอ้
<laughs> ครับแม่นเบิด
เข้าเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ครับถือว่าเป็นบุญ เอฟ ซี เนาะครับก็อธิษฐาน
ให้ได้เฮ็ดเนาะ
ครับไปกับแม่ครูเฮา
พังยาบออกเข้ายาน
ครับ ช่วงนี้กำลังรอรถปูนนะครับรถผสมปูนมาก็จะเอาปูนมาเทลงนี่นะครับ
รอรถปูนนั่นมา
ครับ
โอ้รถปูนมาทันมา
ครับรอรถปูนครับ
พัฒนา
สูงค่ะดีๆเลยเนาะ
ก็ได้
เจ็ดเก้า
นะครับ
เอ้ย
ศูนย์
สูงครับ
รถแบบ
และเก้าเก้า
เป็นร้อยเป็น
บ่แม่นธรรมดาเด้เพียง
ครับเบิ่งเสาพระธาตุเจดีย์นี่หรอครับโอ้สามคนกอดกับพวกผม ทักทายพี่น้อง
สาม
วันนี้
สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ครูค่ะ มาเบิ่งนะคะที่สร้างพระธาตุเจดีย์ที่วัดโพชุมพัฒนาราม
บรรยากาศนะครับ
อำเภอเพ็ญเด้เนาะอำเภอเพ็ญ
ในบ้านสุมเส้า
บาทนี้
วัดทางทางสุมเส้า
สุมเส้าอำเภอเพียง
มาดาม
มาทางสุมเส้านะคะ
มาดามเตียง
ค่ะมาทางอุดรก็มาทางสุมเส้าก็ได้นะคะ
แม่จอยไข่มดแดงก็มาครับพร้อมกับที่อยู่ทางบ้าน
นี่ค่ะจังหวัดอุดรธานี
เป็นแม่จอย
จังหวัดอุดรธานีเนี่ยแม่ครูกำลัง เฮ็ดต้นผ้าป่ามาสามครั้งสามเทื่อนะคะ
พี่น้องร่วมบุญร่วมหยังมากกะให้บุญหลาย
นี่ ค่ะ นี่ล่ะผู้ได้ร่วมบุญร่วมกุศลมาก็ขอให้ได้บุญเนาะค่ะอนุโมทนาสาธุบุญผู้ใดบ่มีก็อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกัน ได้บุญนำกันเด้อค่ะเด้อ สุผู้สุคน <laughs> ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมาน เฮ็ดดีเสียใจเด้อ
จังบ่ดุ
อืม <laughs> บ่ให้ผู้ใดดอก
จังบอกสดใสเลย
บ่ให้ผู้ใดบ่หันงวดนี้เขาแฮงบ่ให้ผู้ใด <laughs> แฮงบ่ดุ แม่เตียง ปู่ปู่เหมาลอตเตอรี่ตัวใดก็ โอ้ยอย่าหกดูหลาย หกศูนย์ศูนย์ตัวเดียวแม่นบ่ หกศูนย์เจ็ดศูนย์โอ้ เราสั่งเหมาลอตเตอรี่นะ
ครับผม
มีหกศูนย์เจ็ดศูนย์วันนี้ปู่
พวกนั้นญาติพวกนั้นญาติรถเคนแล้ว
สองตัว
อ่า
เข้ามา
บ่กล้าเข้ามาใกล้เคียง
คน คนบ่ทันปีนเชียงดอกเพราะว่า
รถเก๋งสูงสูงค่ะ
เพราะว่ารถปูนบ่ทันมา ค่ะ
อ่ารถปูนอยู่ครับสิมาเท
เดี๋ยวมาแล้วค่ะถ้ารอชมเนาะค่ะ
ขึ้นใส่จอมพระธาตุนะครับ
อ๋อ
จอมพระธาตุพุ่นแหล้วบัดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเอาอันเจดีย์เพิ่นสิเอายอดน่ะมา
วางแท่น จอมต่อฟ้านะครับ พี่น้องทำบุญ
ยอด
ตั้งเลยบัดนี้
มานำกาให้ได้บุญหลายๆเด้
ตั้งเลย
อ
สาธุสาธุเลย
สวยงามมาก
ได้เป็นร้อยเมตร
ร่วมบุญร่วมกุศลมากนะครับไปสุขมันมาน้ำกัน
มหาเจดีย์องค์พระธาตุเจดีย์พระธาตุเจดีย์ใหญ่นะคะ
นี่แม่พูด
ว่ามาร่วมบุญนำกันให้ว่าผู้ห้อยผู้แขนมานะคะผู้ละเล็กละน้อยนะคะสิเป็น สิบเก้าบาทก็มี
สิบเก้าบาท
เก้าสิบก็มีจังซี่นะร้อยก็มี <laughs> แล้วแต่บุญแล้วแต่กุศลแล้วแต่การสะสมสร้างบุญเฮานะคะขอให้
ค่ะ
เอฟ ซี สุผู้สุคนได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานมาแล้วปูนเฮาโอ้บ่แม่น
รถ
อยากรถรถอยากบักซอยนี่ล่ะขนาดเบิ่งอยู่ยังพลาด
รถยางมักซอย
แต่ว่าหมู่บ้านเนี่ยแม่ครูว่าจั่งซี้ล่ะ เอาผู้ใดอยากได้ค่ากับข้าวเนาะ
ค่ะ
เน้นๆไปเลยเก้าเจ็ดเก้าเก้าหกแม่ครูว่าเนาะ
ค่ะ
แม่
อ่า
แม่นบ่แตงโมคันลงในกลุ่มเก้าหกเก้าเจ็ด
ค่ะ
ครับ
ค่าเงิน
ก็ได้ค่ากับข้าวแล้วก็เพิ่นก็ได้ค่ามานี่แหมมาสร้างปู่ว่าออกคนละเจ็ดร้อยหกสิบจังซี้นะ
ค่าเงินค่ะ
ครับผม
โอ้ เอฟ ซี ก็ ถือว่า หลายผู้หลายคนโชคดีเนาะ
ค่ะเสียงชัดเจนกันบ่น้อค่ะคอมเมนต์มา
ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อได้
ครับ
บอกกันได้เด้อค่ะ
เฮ็ดบุญนำกัน นี่ล่ะค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ เอฟ ซี รวมมาแม่ครูก็สะสมไปเรื่อยๆเป็นเจ้าภาพ
ครับผม
เมื่อเทียนบ่รู้เพราะว่าสิเท่าใดแต่ว่าก็คือเฮารับผิดชอบเนาะค่ะเนาะ
แมนครับ
ค่ะเพราะว่าต้นผ้าป่าก็เพิ่งเฮ็ดไปหว่างหนึ่งหั้น บัดนี้งวดนี้บ่ทันได้งวดหน้าเอาใหม่
อ่าถือว่าแม่ครูอ่าถือว่าจ้างนกเขียนเนี่ยถือว่าได้ได้บุญนำกันเด้ครับได้บุญได้นำกันครับ
แม่นได้นำกันล่ะเอฟซีเพิ่นก็ร่วมมานำ
ครับ
ค่ะผู้ละเล็กละน้อยเท่าใดก็บ่ว่ากันขอให้ได้เฮ็ด <laughs> ปู่ให้อยู่แล้วเห็นว่าค่ากับข้าวแม่ครูก็ได้อยู่แล้ว
ครับผม
ค่าอาหารการกินค่าใช้จ่ายจั่งซี้นะปู่ก็ให้เป็นมื้อเป็นมื้อไปนะคะสำหรับมื้อนี้บ่ฝันเดะแต่ว่าก็คิดว่ามันคงจะเป็นรถปู่นั่นล่ะค่ะรถปู่บ่หนีไปไสเนาะค่ะ
ครับผม
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งกับหนึ่งเก้า
ครับ
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งกับหนึ่งเก้าเวลาเฮ็ดบุญยามใดสิสิมักออก
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งกับหนึ่งเก้านะครับ
บ่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้ากับเจ็ดเก้านี่ล่ะ
ครับแนวทางวันนี้นะครับ
ค่ะยามเราเฮ็ดบุญยามใด <laughs> แม่นหยังเหียนเหลียวบ่หยังเหลียวบ่ยุงกัดฮะบ่ขาบ่อยู่ซื่อๆติ <laughs> เอาเราชมบรรยากาศนะคะนี่ล่ะที่มาเที่ยวมาวัดโพธิ์ซุมบ่หันก็
ค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อมื้อนี้ปู่ว่าสิมาถ่ายคลิปแดดก็บ่มีเด้
เออบดนะคะอากาศดีปกติแดดร้อนคือหยังนี่เดะมื้อนี้มื้อสันวันดีพุ่นเบิ่งดู
ครับ ผมมันน่ะ
พระอาทิตย์ก็จั่งแม่น
เออ มามาอยู่ที่ทางหน้าพี่ดูมาจักบาทด้วยถ่ายรูปให้มาถ้าบ่ได้น่ะมายืน
มาหลายเติบอยู่นี่เดะมามายืนอยู่นำกันเนี่ย
มายืนทั้งพี่
ทีมงานเรามาหมดซุคนมายืนอยู่นี่แหม
บ่ได้ขึ้นเนาะ
บ่ได้ให้เบือนขึ้นไปพู้น
แม่สิคืนบ่แม่
เพิ่นเว้าพื้นชมบรรยากาศ
แม่ต้องขี้ไอ้นั่น
อันขี่นี่ไปก็ได้นี่เฮียนแล้วเคยขี่อยู่นี่สบาย
เออ คือสิขึ้นขี่ขึ้นนี่ก็มา
ไป มามา
ก็มาอันนั้น
ที่หาแม่ครัวนี่แหล้วมาซื้อมาส้มนำกัน
เออเนี่ยมาเบิ่งชมบรรยากาศเนี่ย
ที่มาทำบุญนำกัน
บ่รู้
แล้วไปนั่งอยู่ทางทางหลังส่วนกันไปได้เก็บเห็ดเลยหาแม่
อันไหนก็ บ่บ่มีไผสิกล้าขึ้นดอกเนี่ย อาจารย์บ่มีไผกล้าขึ้นดอกเนี่ย ผู้นี้สิบ่กล้าขึ้น อันผู้ขึ้น
บรรยากาศ
ได้ยินว่าผู้ผู้ขึ้นได้คือมาดามหัวคนเดียว
แม่น
<coughs> มาดามหัวคนสวย
มาดามหวกมาดามหินขึ้นได้
อันแม่แม่ครัวขึ้นบันไดหักเลยแหม
สูง
เออ
ที่อย่าลืมนะคะ
สูงคักเนาะ
สี่หนึ่งกับติดหกด้วยเนาะ
มันธรรมดา
สองหกหรือว่าหกศูนย์หรือว่าหกศูนย์เจ็ด
โอ้แต่ คนหนีออก
กอดนึงแม่กอดนึงกอดลุงกอดลุง
ครับ ที่เห็นอยู่ในภาพนั้นก็เป็นการโรยโปรย เหรียญลงใน ถังปูนก่อนที่จะมีการหล่อนะครับ หล่ออยู่บนยอดฉัตรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เชื่อกันว่าการเอาเหรียญขึ้นไป บนยอดฉัตรจะเป็นสิริมงคลต่อผู้รับนะครับ ก็ มีการนำเหรียญ ลงในถังปูนนะครับ ก่อนที่เครนจะยกปูนขึ้นสู่ยอดฉัตรนะครับ ครับ ทะเบียนรถปูนวันนี้นะครับ ก็คือแปดสี่ สี่หนึ่งสี่สามนะครับ ที่มาเทปูนในวันนี้นะครับ ครับ ก็อย่าลืมนะครับ อันนี้คือ ยอดฉัตร ความสูงของฉัตรนะครับ อ่าโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ยี่สิบหกเมตรไม่รวมยอดนะครับ ถ้าส่วนยอดต่อเติมเข้าไปอีกก็ประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับ ครับความกว้างเก้าสิบเมตรนะครับ ครับช่วงนี้ก็ขอพักเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งหากมีอะไรดีๆแอดจะนำเสนอในช่วงต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนที่ชม ช่องเขียดบักแอ ให้ทุกคนมีความสุขมีโชคมีลาภกันทั่วหน้าขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ